สวัสดีทุกผูชมด้วยนะครับพผมผมคุณนักชาแนลวันนี้เรามาอยู่ในเกมดีมิคและดีมิลิคส์ฟุตบอลนะครับเขาเล่นกันเลยเกมนี้เป็นในแนวแอคชั่นยิงปืนเดือยดาดไม่ใช่นะครับเายิงอมก็ไม่ใช่นี่เกมบอลนี่ครับยิงตามังคุณอยู่คนละสูดโคลสูด สักมูฟักูเอเฮ้ยก็ดีฟกเตโอก่งียแคบเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วน่าภาคภูมใจมากเลียงมาเดียวเลี้ยงมาเดียวเลี้ยงมาเดียว โคชเลยครับความสุนทรในครั้งนี้ความเมื่อยอชัดเกิดเมื่อจะวิ่งทีเอาครับเอาไปโอ้โหเกยปาให้แค่นี้เหรอจะไปสะเทือนฟ้าสะเทือนน้ำอะไรเราโอ้ยหลับตาเก๊มอ ไม่เป็นไรเรานำอยู่เรานำอยู่หนึ่งศูนย์นะโอ้ยด้วยเธอนะฉันนั้ำอยู่หนึ่งศูนย์นะโอ้ด้วยเอนะดีมดีมอซีชนะแน่นอนทัพ ทำไมคนที่เกียรติเจอกันทำไมเอย่างนั้นดเใจเฮ้ยโอ้โหลุอปุ๊บวางแล้วก็ลเานัดไม่ได้ครับเอวว่งวิ่่งวิ่งวิ่่วิ่งวิ่งวิงวิ่วิ่่วิ่งวิ้งงวงา จะไปได้ยไงทำอย่งไนี่นะดโรอู้หักตัมอด์หักตัวเช็ตกระโปกเงินกระโปกเงันทำมาคนเดีท่าที่กระโปกเนทำมาคนนี้ักตัอ

Towards oh. a penalty spot. Well cut out. Now what can they catch up from this set piece?

ก็ขอลาไปแค่นี้อย่าดืมกดไลค์สั r ทีได้ยนะครับ